ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าภาคพื้นอเมริกา พร้อมทั้งพิธีมุทิตาสักการะพระสังฆาธิการ ผู้ได้รับพระราชทานเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรและพระอุปัชฌาย์พร้อมทั้งพิธีมุทิตาสักการะพระมหาเถระ พระเถระ พรรษา 10 20 30 และ 40 โดยพระวิเทศภาวนาธรรม เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบาวาเรีย รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป รองประธานภาคพื้นทวีปยุโรปและภาคพื้นอเมริกา และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพรรษา 40 ได้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ยังความประทับใจ ปลื้มใจ และความศรัทธาให้เกิดขึ้นกับคณะสงฆ์และสาธุชนเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นพระมหาสมบัติอินทปัญโย ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายออเรกอน รองเลขานุการสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา พรรษา 30 ในโอกาสนี้ พระชยนนท์กิจจานันโท พรรษา 20 และผู้แทนอุบาสิกา ก็ได้ถวายผ่านธูปเทียนแพและดอกไม้ แด่พระวิเทศภาวนาธรรม ท่านประธานสงฆ์ในพิธีมุทิตาสักการะพระมหาเถระและพระเถระ พร้อมด้วยพระครูประกาศพุทธิวิเทศ ท่านประธานสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันรับชมวิดีโอประมวลภาพการสร้างบารมีของพระมหาเถระ พระเถระ และเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งร่วมกันกล่าวคำถวายไทยธรรม จากนั้นท่านประธานผ้าป่าก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่พระมหาเถระและพระเถระด้วยความปลื้มปิติค่ะ ต่อมาเป็นช่วงเวลาสำคัญได้แก่การกล่าวเปิดใจของพระมหาสมบัติอินทปัญโย ปริญญาธรรม 9 ประโยค และพระวิเทศภาวนาธรรม ซึ่งนับเป็นบุญญาลาภอันประเสริฐของผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้รับฟังธรรมะที่เต็มไปด้วยข้อคิด เรื่องราวยุคเก่าๆของการเข้ามาสร้างบารมีที่วัดของพระมหาเถระทำให้ทุกท่านเกิดความปลื้มปิติเป็นอย่างมากค่ะ